พ่อใหญ่อ้วน พ่อใหญ่อ้วนวันนี้มา ว้าว วันนี้แวะอยู่ที่อะไรนะ เขาเรียก เขาพังเหย เขาพังเหย พ่อใหญ่อ้วนมาเอารางวัลที่ 1 977 977
นั่น
พระธุดงค์อยู่ทางไหนบอก
อยู่บ้าน อยู่บ้าน
พระธุดงค์บอก
เออ ผ่านมาบ้านเช้า
อ๋อ พระธุดงค์บอก พ่อใหญ่อ้วนบอก 977 เอ๊ะ อันนี้ขึ้นมา ไม่ใช่จะได้มันรางวัลที่ 1 บนเขาบอก
เออ นั่นแหละ เอาสูงๆ แบบนี้
นั่นแหละ ถ้าถูกรางวัลที่ 1 ให้ผมจักบาทนี่
คนละครึ่ง
ให้คนละครึ่ง
เออ
อ๋อ พ่อใหญ่อ้วนบอกว่าถ้าถูกนี่ให้คนละครึ่ง ใครชอบนะ พ่อใหญ่อ้วนบอกว่าพระธุดงค์บอกเมื่อเช้า 977 นะครับท่านผู้ชม 977 977 อันนี้อยู่ที่เขาพังเหยนะครับ พอดีจอดชมภาพบรรยากาศ จอดพักเครื่องรถด้วย จะเดินทางไปที่เพชรบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลย 977 พระธุดงค์บอก งามงามงาม คนละครึ่งนะ พูดแล้วนะ บอกคนละครึ่ง คนละ 3 ล้าน
ฉีกแบ่งกันก่อนก็ได้
ฉีกแบ่งกันก่อนนี่ ไว้แล้วมันจะไปขึ้นกันยังไงเราทีนี้